ซีแฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ นี่ก็คือนะครับต้นจำปานะครับพี่น้อง ต้นจำปาที่ในข่าวเห็นว่าความหมายของแก๊งจำปานะครับว่า มันเป็นอะไรนะครับ แก๊งจำปานี่อันนี้ยูซิเลอร์ครับ แก๊งจำต้นจำปานี่ตั้งอยู่นี่ครับ อยู่ บ้านป้าจำลองครับหน้าบ้านป้าจำลองครับพี่น้อง โนบ้านหน้าบ้านป้าจำลองนะครับ นี่แหละครับผมพามาเบิ่งมีทั้งสองหลังเนาะครับบ้านป้าจำลองก็มีทั้ง หลังเก่าเพิ่นแล้วก็หลังใหม่เพิ่นนะครับ มี เอฟ ซี แฟนคลับ ฝากของมา เพื่อเพิ่นสร้างบ้านนำเนาะครับ มาฮอด มาฮอดบ้านเพิ่นแล้วครับ นี่แหละครับ บ้านป้าจำลองนะครับ อันนี้คุณลุงเพิ่นเลยเนาะครับอันนี้
โอ้ย
อยู่อยู่บ้านนี่เนาะครับ
อยู่บ้านให้ดีเห็น
คือเดียวเนาะครับคุณลุงโอ้เทลุงก็อยู่กเกาะคือเดียวนะครับ
โกโก้
บรรยากาศตอนนี้นี่เป็นเลยครับลุงบ้านกเกาะกเกาะเฮาเนี่ย
ห้อยคักอยู่ไม่เจ้าสิ
<laughs> บรรยากาศโถไปเนี่ยเป็นเลยครับ
มันคักอยู่เนี่ย
โอ้อากาศดีอยู่บ่ครับ
อากาศดีอยู่ผมเนี่ย
อืมครับ อันนี้เนาะครับเพิ่นว่าแก๊งจำปานะต้นนี้เนาะ
เออตัวนี้แหละเขาเก่งจับปลาครับเขาเอิ้น้
โอ เพิ่นเอิ้นต้นนี้เนาะ
ครับ
อืมครับ ครับคือมีมีต้องมีศาลต้องมี
ศาล
พระภูมิบ่
ศาลพระภูมินี่
โอ้ครับอยู่นี้เนาะครับ
นี่มองเขาก็ตั้งไม้อย่างนี้ดีนี่เขารักนี่เลย
โอ้
ตั้งไม้
อันนี้คือแก๊งต้นจำปาเนาะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือศาลพระภูมิเฮือนน้องชมพู่น่ะหลังเลยก็ครับ
หลังนั้นเนี่ยหลัง
มีรูปน้องนะเนาะครับ
ครับ
โอ้ปะ
นี่ก็
ครับ
น้องชมพู่นะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะไปบ้านน้องชมพู่กันนะครับ อันนี้ก็คือบ้านป้าจำลองนะครับที่เรามานะครับ ต่อไปเราจะไปที่บ้านน้องชมพู่นะครับ นี่ก็ต้นจำปาที่เรียกว่าแก๊งจำปาเนาะ หลักฐานสำคัญก็ว่ากันไป นะครับ นี่ก็คือบ้านน้องชมพู่นะครับ เรา กำลังเดินทางมาขอบคุณครับ